กลับมาสู่เบรก3นะครับเบรกนี้เรามีแขกรับเชิญครับ แขกรับเชิญของเราแน่นอนนอกจากเป็นแขกรับเชิญแล้วเนี่ยยังเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ด้วย สวัสดีครับคุณพี่
เก่ง
เก่งกับคุณพี่ไก่สวัสดีครับ
เก่งครับ ครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เก่งกับพี่ไก่ พี่เก่งเป็นแฟนพี่ไก่
อันนี้ผมสอน
ครับผม
ผมยังไม่ได้สอนนะ
ครับขณะเดียวกัน พี่ไก่ก็เป็นแฟนพี่เก่ง
ครับ
นะครับ
พี่เก่งก็เป็นแฟนพี่ไก่
ถูกครับ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมผมลืมทักทายไป สวัสดีเพื่อนๆในแฟนคลับของอาจารย์ด้วยนะครับในชมรมทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะตอนนี้เห็นข่าวว่าดูกันเยอะมาก นะครับ
ครับ
นั่งยิ้มอยู่ใช่ไหมครับ
คือเขาดูไปเพื่อรอนินทา
ครับผม
เต็มเต็ม
เอาล่ะเดี๋ยวเอางี้ความเป็นไงมาไงดีกว่านะครับเอาจากคุณพี่ไก่ก่อน
ว่าทำไมถึงสนใจ
ครับผม
ถูกไหมฮะหรือว่าทำไมถึงมาเรียน
ใช่ใช่ ครับผมเป็นไงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์ติดไมค์หรือยังครับ
ก็
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้แล้วฮะ
ขนาดนั้นเองให้พี่ไก่แนะนำก่อนทำไมยังไงครับถึงมารู้เรื่องทางนี้ได้ครับ
ก็อันดับแรกเลยคือมีปัญหาชีวิต
ครับ
แล้ว
ปัญหาคือ
ก็คือเนาะจะเลิกลากันเนาะ มันเป็น
หมายถึงว่าเราก่อนเรามาเรียนเนี่ยเรามีปัญหาทะเลาะกัน
มีปัญหามาก่อน
ใช่เรื่อง
จะ
ใช่ไหมฮะ
เงิน
แยกทางกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองเยอะมากหนี้
ครับ
ใครเป็นหนี้
สิน ทั้งคู่ค่ะทำด้วยกัน
ทั้งคู่เลยครับ
อย่างนี้ปัญหานี้เกิดมานานหรือยังครับ
ทั้งคู่เลย
อู้ <laughs> 4-5 ปี
4-5 ปีที่แล้ว
จนเหลือลังจนไม่ไหวแล้ว
มันเป็นภาระการเงิน
ก่อนหน้านี้แต่งงานกันมานานหรือยังฮะ
10 ปีค่ะจนถึงทุกวันเนี้ย
แต่งงานมา 10 ปี
10 ปี
10 ปีแล้วเขามีปัญหานี้ขึ้นมา
แบบมัน
มันหนักสุดๆนะเมื่อ4 ปี 5 ปีที่ผ่านมา
อ๋อ อ่ะ
อ๋อ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วมาเกี่ยวกับเบอร์มือถือได้ยังไง
มาเกี่ยวยังไงฮะ
ก็ไปเจอคลิปของอาจารย์ เฮ้ยพิมพ์เข้าไปในเฟซอะค่ะไอ้ใน
คลิปที่ผมพูดเรื่องความรู้ถูกไหม
ครับผม
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คลิปแปลก
คลิปอะไรครับเอาดีๆนะครับ
ไปเจอ
ชัดไหมครับชัดไหมครับคลิปชัดไหมฮะ
ใน ชัดค่ะ
โอเคชัดครับ
<laughs> ใน Facebook อะค่ะเข้าไปดูปุ๊บแล้วขึ้นของอาจารย์
ครับผม
ก็เลยไปดูว่าคือใครนิติกิจ
ๆ
แล้วตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้ต่างนี้นะคะ
ฮะเป็นไงครับอาจารย์หน้าตาเป็นไงครับ
ครับครับ
อ๋อตอนนี้หล่อมากค่ะ
อ๋อตอนนั้นเหมือนอะไรครับ
เหมือนเพิ่งศึกใหม่
ยังดูเด็กๆอยู่อ่ะ
ไป
ใช่ดูเด็ก
อ่ะ
ไปดูแล้วยังไงครับ
เบอร์เก่า
ๆก็เกิดอาการแบบเฮ้ยจะใช่เหรอก็เลยเอาเบอร์ตัวเองค่ะไปเทียบที่อาจารย์จะบอกความรู้อาจารย์จะบอกหมดเลยว่าความหมายของเลขนี้เลขนี้คืออะไรไอเราก็เลยเอาเบอร์เราไปดูโอ้โห
ครับผม ครับ มันตรงเหรอครับ
มาก
ตรงมากเกิดจากตรงนั้น
ตรงมากนี่คือเป็นเลขอะไร
39677 3976672ค่ะโทษที
เบอร์เก่า พี่ไก่กัน
ค่ะ
เป็นยังไง
3976672
ตาม
มีเลขอันตรายคือ37แล้วก็มี67
อ่า
เนี่ยเบอร์เก่า
77 นอนไม่หลับนะอาจารย์เครียด
โอเค
ตอนนั้น
มาก
พี่ไก่ไปดูเบอร์จากของอาจารย์
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันพี่เก่งรู้เรื่องนี้ไหมฮะ
รู้ค่ะดูด้วยกันก็
ดูด้วยกัน
ใช่
อ้าวเดี๋ยวว่าจะเลิกกัน
คือมันเลิกกันคือมันคุยกันแบบไม่ค่อยรู้เรื่องทะเลาะกัน
อ๋อไม่ลงรอยแล้ว
ครับก็ไปหาทางฮะ
หาทางคุยกัน
หาทางวิธีแก้
ว่า
ครับผม
อะไรที่ว่าดีเนี่ยเราก็ หาทำหมดเลย
ใช่ชื่อ
ครับ
ศึกษาหมดเลย
เมื่อก่อนก็ไม่ได้ชื่อนี้นะเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อบอกเปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อด้วย
เมื่อก่อนชื่อเป็ด
อู้ <laughs> เมื่อก่อนชื่อพัช
<laughs> ชื่ออะไรฮะ
เป็นมุก
ริน
อ๋อโอเค
เป็นมุกนะครับอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อพี่เก่งเปลี่ยนชื่อด้วยไหมฮะ
ใช่
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยน
ลอง
ก็คือเราก็ทำทุกรูปแบบโอเคไปดูมาปุ๊บตามเว็บก็เห็นเลยว่า เลขเราเนี่ยกับสิ่งที่มันเป็นตอนนั้นน่ะมันตรงกันจริงๆ
ตรง
นะฮะแล้วยังไงต่อครับ
ก็เลยแบบศึกษาของอาจารย์ค่ะศึกษาอยู่พักใหญ่ๆเลยศึกษาแบบ
ใหญ่นี่
หลายเดือน
ใหญ่ขนาดไหนฮะเท่าตึกหรือเปล่าหรือว่ากี่เดือนฮะ
โอ้หลายเดือนค่ะคือ ไม่นอนเลยนะกลางคืนก็มานั่งดูใน YouTube อาจารย์นะคะนั่งดูแบบ
ครับ
อุ้ย
โอ้ทำไม
เลขอะไรที่อะไร
ตัดสินใจมาเรียนช้าจัง
เออฮะ
ก็คืออยากคือเป็นคนที่แบบไม่อยากถูกหลอกอาจารย์กลัวไงคะ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างคือเหมือนความคิดตัวเองตอนนั้นคืออาจารย์ไกลไปเราเอื้อมไม่ถึงเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าถึงตัวอาจารย์ไหม
อยู่สุพรรณใช่ไหม
ใช่
อยู่สุพรรณ
มากรุงเทพ
แต่คือไม่คิดว่าอาจารย์จะเปิดสอนด้วยตอน
ครับผม
อ๋อ
นั้นไม่ได้ดูขนาดนั้นแต่คือแบบอยากเข้าหาเหมือนกันแต่แบบกลัวแพงไงอันดับแรกเราคือตอนนั้นไม่มีตังค์
ครับผม
ทำยังไงอ่ะกลัวเสียเงินเยอะเพราะตังค์เรา
อืม
ฮะ
ไม่มีเราก็ไม่รู้ว่าจะชาร์จไหม
โอ้ไม่ต้องห่วงครับเหมือนทุกคนที่มาหาอาจารย์แหละครับอาการเดียวกันนะคือไม่มีตังค์
เหมือนดาราคนอื่นๆนะคะที่เราเคยได้ยินแบบเหมือนเราก็เคยพอได้รู้เรื่องดาราคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บสตาร์ทเท่าไหร่เราก็กลัวไงคะเราไม่มีตังค์
ครับ อ๋อ ครับผม
อ๋อนั่นราคาดาราไง
เราเป็นหนี้อยู่แล้วเราก็ไม่อยากเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเราก็อยากดีขึ้น
ครับ
พอมีภาระการเงินเนี่ยอะไรก็ไม่ดี
อ่า
มันปัญหามันก็เข้ามาในชีวิต
ครับ
มันก็มีปากมีเสียงทะเลาะกันเรื่อย ท้าทายกันเหมือน
มันตรงกับตัวเลขตรงไหนรู้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
ตอนเมื่อกี้ผมฟังนึกว่า37ไม่ใช่
สองคนอ่ะ เบอร์ดูเบอร์พี่เก่ง
ตัวเลขที่เป็นทุกข์มากๆเนี่ยคือเลข7กับ6
ครับ อืม
นะครับก็คือว่าศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกตามความหมายโหราศาสตร์ไทยคือแบบนี้แต่เมื่ออยู่ในเบอร์มือถือเนี่ยจะหมายถึงการหย่าร้าง
ครับผม ฮะ อ๋อ
การทะเลาะกันแบบรุนแรง บางวันรักกันบางวันก็แรงใส่กัน
อ่ะและสามีเขาเบอร์คุณเก่งก็มี8583294อ่ะพอมาเจอกันเป็นไงฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่า858เนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่รุนแรง
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ถึงกับอันตราย
ครับ
ความทุกข์จริงๆเนี่ยก็เรียกว่าความซวยก็ได้
ครับ
มันอยู่ที่เลข67กับ 72นะครับ
อืม อืม
สังเกตดูเขาเพิ่ม76และ67ซ้ำ
ทั้งเบอร์
คือรุนแรงมากขึ้นแล้ว72ก็เป็นหนี้สินอีก
อ่า
แล้ว67สามารถแทนการล้มละลายก็ได้
อ่า
ฉะนั้นเลขที่ลำบากลำบากอยู่ที่คนนี้เยอะแล้วคนนี้ก็เครียดแล้วอารมณ์เหวี่ยงบ่อย ฉะนั้นสองคนทะเลาะกัน
สองคนอย่างนี้ถ้าดูเลขเนี่ยส่วนใหญ่อย่าเพิ่งนะใครจะเป็นคนเริ่มก่อนอาจารย์ว่า
สุดๆค่ะ คน
จริงๆตัวคุณไก่อะจะแรงขึ้นมาก่อน
ถูกไหม
ใช่ครับถูก
ถูก
จะเป็นคนทะเลาะก่อน
ครับ
<laughs> หาเรื่องตลอด
หาเรื่อง
ท้าทายก่อน
ท้าทายตลอด
เขาไม่ยอมผม
ท้าทาย ไม่ยอม
ไม่เคยท้าถึงขั้นบอกว่าอะไร
ขอหย่า
ขออย่าเข้ามาหาอย่างเงี้ยเหรอครับ
แล้วทำไงอ่ะ
เปล่าขอหย่าเลยค่ะไปที่อำเภอเลยนัดเลยบอกว่า2 โมงเช้าเนี่ยไปหย่าฉันไม่ไหวแล้ว
ไม่แต่ดีว่าเขามีเลข585คือเขากะล่อนไงโกหกหลบไปเรื่อยๆ
อ๋อ
หรือเปล่า
แก้ปัญหา
<laughs> อ๋อแก้ปัญหาโอเค
เขาแก้ค่ะเขา
แก้ปัญหาคุณรู้ไหมผู้ชายมันเหนื่อยมากมันจะเจอผู้หญิงแบบอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยนะ
ผม
อ่ะ
ก็แก้ปัญหาโดย
ยังไงฮะ
อ่าให้แม่ยาย
ไอ้แม่ใหญ่เขาทางแม่เขาทางแม่
ครับ ครับพูดช่วย
ครับผม ผู้ช่วย
แล้วอยู่ดีๆเปลี่ยนเบอร์แล้วพลิกชีวิตไหม
บางที
มากค่ะอาจารย์
เปลี่ยนยังไงดีกว่าอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์จาน
เปลี่ยนแล้วเป็นยังไง
อืม
ก็เลยไปหาเอง
เขาจะหายังไงอ่ะแล้วทำไงครับถึงได้ก้าวเข้ามาได้
ทำไงถึงได้เบอร์
ก็เลยไปร้านมือถือร้านนึงแต่อิงของอาจารย์ไปณตอนนั้นอาจารย์ยังมีสมัยนั้นนะคะรุ่นนั้นนะอาจารย์ยังมีขึ้นที่ให้ดูเบอร์ค่ะที่ลง
ครับ
อ๋อ
ในเบอร์ว่าตามเว็บ
มาตามเว็บ
ก็เลยไปร้านมือถือปุ๊บกลางเลยกลางมือถือขึ้นมาปั๊บก็ นั่งดูขอแผงเขาทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็จิ้ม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 
จิ้มเบอร์ที่ว่า
จิ้มเบอร์ทั้ง
แล้วเจอยากไหม
มันจะพลิกชีวิตเรา
ยากไหม
มากก็400เบอร์ค่ะเจอมาอยู่2เบอร์มากมากมายณตอนนั้น
เปลี่ยนไหมฮะ เป็นเบอร์แล้วได้ใช้ไหมฮะ
ใช้ค่ะเบอร์นี้เปลี่ยนชีวิตณตอนนี้
เปลี่ยนชีวิตทั้งคู่เลยป่ะครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
สองเบอร์นี่คือคนละเบอร์หรือเปล่าครับ
ไม่ครับแฟนเปลี่ยนคนเดียว
แฟนเปลี่ยนอันนี้ยังไม่เข้ามาชัดเจน
เปลี่ยนก่อน ยัง ค่ะ
ครับ
นักอ่ะเบอร์นั้นคือเบอร์อะไรครับ
ใช่
ที่เปลี่ยน
6195364
6195364เป็นไงครับอาจารย์
ใช่
ไม่มีเลขที่เสียไม่มีเลขอันตรายนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ มีข้อดีคือ36เนี่ยมันทำให้การเงินกระเตื้อง
อ่า
61ก็ทำให้เราขี้เหนียวงก
อ่า
นะครับคือเลขที่เกี่ยวกับเงินเข้ามาแต่ที่พิเศษคือพื้นฐานคุณไก่เป็นคนชอบไหว้พระทำบุญเนาะ
ครับ ครับ
มีเซนส์ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับครับ
คนที่มีเซนส์เนี่ยควรจะมีเลข95เข้าไปใช้ด้วย
คุณเก่งจะคล้ายกันเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เขาจะชอบทำบุญไหว้พระคล้ายๆกับคนูนครับ
อ่า นะครับพอมีเลขเกี่ยวกับศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้คนบางคนเนี่ยได้รับพลังที่ดีเร็ว
ครับผม
ครับ
พลิกขึ้นมาเร็ว
ตอนนั้นคุณเก่งยังไม่เปลี่ยนเป็นเบอร์ล่างใช่ไหมครับ
ยังครับ
5366456เอางี้ก่อนถามพี่ไก่ก่อนพอเปลี่ยนไปเนี่ยกี่เดือนกี่ยังไงพออันนี้ศาสตร์ที่รู้จากเว็บเลยแล้วก็ตามเขาเรียกศาสตร์ที่รู้ตามเขามา
3เดือน
ว่าอย่างนี้ดีกว่ารู้
อ่า
ครับใช่ครับ
ตามอาจารย์เข้ามาแล้วก็ทำ
ตอนนี้ยังมั่วๆเนี่ยตามอาศัยใช่
เป็นยังไงครับแล้วเป็นยังไง
ก็ดีขึ้นค่ะคือเห็นชัดคือตัวเองมีธุรกิจคือมีรถ10 ล้อ
อืม
แล้วมันมีปัญหามาตลอดเรื่องซ่อมบำรุงเดี๋ยวยางเดี๋ยวอะไรอะค่ะแล้วเงินอะเราดึงไม่ได้ชักหน้าชักหลังไม่ทันแล้วอะมันทบอะค่ะทีแรกมันก็พอหมุนได้หลังๆเริ่มทบทบทบกลายเป็นหนี้เป็นสิน
ฮะ ครับผม นะ
อืม
มัน
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเริ่ม
ไม่มีเลยค่ะปัญหายางยันถึงทุกวันเนี้ยไม่มีเลยปัญหาหายไป
หมายถึงว่า ก่อนหน้านี้คือรถมันเสียตลอด
ตลอดค่ะอาจารย์
ครับ
พอเปลี่ยนเบอร์นี้มาก็โอเค
ตลอด
มี
ไม่มีเลยตอนนี้
เงินเนี่ย ไม่เกิน10 วันละลายหายเลย
อืม
ไม่เกิน10 วันครับ
ครับผม อืมแล้วยังไงให้คุณเก่งเปลี่ยนเบอร์ล่ะครับ
ศึกษา
ก็ศึกษาเหมือนกันค่ะแล้วทีนี้เห็นเบอร์แล้วแบบอู้
ไป แฟนไปเรียน
เห็น858แล้วไม่ไหว
พอเห็นเบอร์แฟนปุ๊บ
ก็เริ่มดูปุ๊บแล้วแบบอู้มันก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ
ไม่
ฮะ
อะไรเงี้ย
มาเรียนก่อนแล้วถึงไปเปลี่ยนเบอร์ให้แฟน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เริ่มมา
อ๋อ
คราวนี้
เรียนแล้วค่ะเริ่มพอมีตังค์
มีหน้าล่ะ
อ๋อ
มีหน้าทำไมเลขนี้มันเนี้ยบจังไม่มีข้อเสียเลย
เออ อ่า
อืม
ผมติไม่ได้เลยอ๋อนี่เรียนแล้วเนอะโอเค
ครับ
เริ่มมีตังค์
เริ่มมีตังค์ค่ะ
ก็ไปเรียน
ไปเรียนครับ
มาเรียนรู้เยอะขึ้นไหมฮะเรียนมากี่ปีแล้วครับ
อู้
ปีหนึ่ง
ปี
ปีกว่า
กว่าปีกว่า
ปีหนึ่ง
ไปเจอ
ปีหนึ่งพอเรียนมาปุ๊บก็เปลี่ยนเบอร์
แต่ศึกษาเองอ่ะนานกว่านั้น
ให้ทางคุณสามี
ค่ะแล้วทีก็รอบบ้านค่ะครอบครัวทั้งครอบครัว
อ่ะเขาเปลี่ยนทุกอย่างปุ๊บอ่ะ พี่เก่งเปลี่ยนเบอร์เนี่ย
ครับ
สักกี่เดือนมาน้อยนานถึงรู้ว่าเฮ้ยไอชีวิตมันเปลี่ยนดีขึ้นฮะ
มันก็เหมือน แฟนก็ช่วยมาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเหมือนว่าผมเปลี่ยนดีขึ้นมันก็เสริมขึ้นมาอีก
ฮะ
การเงินก็เริ่มจากที่ว่าพยุงตัวเริ่มดีขึ้น
พี่คนสุพรรณหรือเปล่าครับเนี่ย โชว์อะไรเนี่ย
คนสุพรรณสุพรรณครับ
โอเคครับ
แต่นี่ไม่ใช่คนสุพรรณนะคะ
ต่อครับต่อพี่ต่อ
ครับ
แล้วไงฮะ
เงินมันเหลือใช้อ่ะ มันเหลือใช้ครับ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหมฮะเหลือใช้อยู่ไหมครับ
เหลือครับ
ผมไม่ค่อยเหลืออาจารย์
<laughs> เหลือใช้
ผมก็อยากจะใช้บ้าง
ต้องเปลี่ยนเบอร์ไหมคะเนี่ย
ไอ้นะครับว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันครับโอเคก็ดีขึ้นภายในตั้งกี่เดือนครับ
3 เดือนขึ้นครับ
3 เดือนขึ้น
3 เดือนนี่ยังพอกระเตาะกระแตะแต่ดีขึ้นนะคะคือ
ครับ
นะฮะ
พลิกแน่นอนแล้วเรื่องการคุยพูดคุยพูดจาก็ดีขึ้น
มันค่อยๆแบบ เป็น
แล้วไอ้สิ่งที่เคยทะเลาะกันนี่มันเป็นยังไงครับ
มันพูดจากันรู้เรื่องขึ้นนะเหมือนว่าการเงินมันดีขึ้น
ครับ
ชีวิตมันก็เหมือนอะไรก็ดีขึ้นเหมือน
ครับ
ปัญหาต่างๆมันก็หาย6 6
มันถ้ามองเชิงตัวเลขเนี่ยคือว่า
8 8 5 8
เลขเดิมมันมีเลขทะเลาะคือหงุดหงิดอยู่ใกล้กันแล้วหงุดหงิดพอเราขึ้นความถี่เอารหัสเสียเสียออกปุ๊บ
ครับ ครับ ฮะ
ไม่เอาเลขทะเลาะกันแล้วนะครับเอาเลขเสียเสียออกไปปรากฏว่า
ครับ
มันก็จะเบาไปเองความรู้สึกแบบไม่อยากจะทำร้ายกัน
อืม ครับ
อย่างเลขพี่เก่งเนี่ย536
เบาไปเอง
6456นี่ยังไงครับอาจารย์ความหมาย
มีความขยันมีความมั่นใจนะครับแล้วมีความกล้าเพราะว่าเลขนี้มันให้ความกล้าด้วย
ครับ ครับ ครับ
มันมีพลัง
มาก่อนกลัวเมียติท่า ตอนนี้ชักกล้าขึ้นมาแล้ว
ครับ
เขาอย่างนั้นขยันมั่นใจกล้า
ดีดีแน่นอนเพราะว่าเลขเนี่ยเขาเรียน
ครับ
ครับ
มาแล้วมันเลยเลือกตัวเลขได้ละเอียด
อย่าพูดว่ากลัวเมียสิคะ
ครับผมเกรงใจโอ
เขาเกรงใจ
เกรงใจ
เกรงใจ
เคครับแม่
เกรงใจ
นั่งตัวแข็งเลย
พอสองเลขนี้มาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวสรุปก่อนพอสองเลขนี้มารวมกันอยู่ด้วยกันปั๊บ มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ผมว่าเงินดีทัศนคติที่มีต่อกันก็ดีพูดคุยกันง่ายขึ้นแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับเจอหน้ากันแล้วก็คืออยากใกล้ชิดกันเพราะว่าเขามีเลข6ผสมอยู่เลข6คือความอบอุ่นโรแมนติก
ครับ
และเลข5เอาไว้ช่วยให้มีสติปัญญา แก้ไขปัญหาทีนี้6ก็แทนเงิน
ครับ
และมีเลขพวก3 6 6 3พวกนี้คือมันดึงดูดเงิน
แสดงว่าในครอบครัวเดียวกันถ้าเกิดเลขดีทั้งคู่พลังงานตัวเลขดีทั้งคู่จะส่งเสริมกันไปได้
ก็จะมีบริวารมีคนช่วย
ใช่ครับ
ช่วยกัน
มากกว่าที่จะสามี
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
หรือภรรยาใช้แค่คนเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ก็เรียนมาแล้วด้วย
ใช่
เบรกหน้าอาจารย์ มีคนท้าทาย เรียนมาแล้วเรียนมาจริงหรือเปล่าเรียนแล้วได้ผลไหม
ช่วยอาจารย์หน่อยอาจารย์เหนื่อย
อืม
ช่วยอาจารย์หน่อยวันนี้อาจารย์ติ๋ง นะครับเอาเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาดู SMS กันนะครับใครเป็นใครแล้วก็เดี๋ยวให้เนี่ย พี่ไก่เนี่ย ช่วยดูครับผมเจอกันเบรกหน้าครับ